ผมมาดูตอนสามทุ่มนี่ออกแรงนะครับ เอฟ ซี ออกขมับนี่วูไหลเป็นน้ำออกมาเลยนะครับ เป็นน้ำน้ำน้ำมันออกมาเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ แต่ผมว่าเขาน่าจะออกนะ ผมดูแล ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณตา
สวัสดีครับผม
ก็วันนี้มาอัปเดตอาการพี่หนุ่มตอนเช้าๆนะครับ เป็นไงครับคุณตา
โอ้ว่าเขาจะออกก็ไม่เห็นเขาออกเขาออกนิดเดียวเอง
แต่เมื่อวานผมมาตอน
เมื่อวานตอนดึกเรามาดูยังออกเลย
สามทุ่มใช่ไหม ตอนสามทุ่มนะครับ เรามาตอนผมมาดูตอนสามทุ่มนี่ออกแรงนะครับ เอฟ ซี ออกขมับนี่วูไหลเป็นน้ำออกมาเลยนะครับ เป็นน้ำน้ำน้ำมันออกมาเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ แต่ผมว่าเขาน่าจะออกนะ ผมดูแล เพราะว่าเนื้อตัวเขาค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่เป็นไร ตามภาษาของเขาแหละ ก็ดูแล้วเนื้อตัวของเขานี่ อวบครับ อวบอวบอวบ มีเนื้อมีนวลมากเลย ผมว่าน่าจะตกอยู่คุณตา
ตกแต่ว่าไม่รู้จะออกตอนไหนแค่นั้นแหละ
ใช่แหละ ผมว่าน่าจะออกอยู่นะครับ เอฟ ซี อืม
เราจะเราก็ออกไปข้างนอก นี่ดูมีหลังด้วย
ไหน
นี่แหละตัวใหญ่เลย ตัวนี้หลังเลย
ก็แล้วแล้วเวลาเดินขึ้นมาตอนเมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรก็ธรรมดา
ธรรมดา แต่เวลาเดินมาเมื่อวานมันออกเลย
เออมันออกอยู่แต่ว่ามันเป็นธรรมดามันก็มันก็ออก เดี๋ยวนี้มันก็ออกนะ
ออกอยู่นะครับ เอฟ ซี
อืมแต่มันออกแบบไหน
นี่ผมจะซูมให้ดูขมับนะครับนี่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 เห็นดำๆไหมครับนี่ในขมับนะครับนี่ นี่ครับ
มันออกแบบ
ออกนะครับนี่ เอฟ ซี
นิดนิดนิดไปงั้นแหละ มันออกอยู่มันดำอยู่
ออกอยู่ใครว่าไม่ออก
ออกอยู่ โอ้ ดูตรงไหนตรงนี้ตรงนี้เด้อ
ฮะ
คนในตัวทันทีเฮ้ยออกแล้ว ว่าลงเลยมันเป็นปลาผลว่า
นิ่งเนาะ แต่ผมว่าแต่ผมว่านิ่งเนาะ นิ่ง
เอี่ยมอ่อนเลย
นิ่งแบบนี้นี่เป็นไงคุณตา ดีไหม
มันก็ไม่ดีแล้วนั่นดิน้ำมันมันออกอยู่มันไม่ได้ดี
โอ้ก็ออกอยู่แต่ออกไม่แรง ออกไม่แรงเหมือนตอนกลางคืนที่พวกเราไปดูนะ ตอนสามทุ่มนะ
เดิน บ้าอะไรนะ
อืมสั่งสั่งได้อยู่ ก็ตอนเรา
เดิน เฮ้ย นี่ มาแค่นี้ เอานี่ เอาไปล็อกตัว
ออกอยู่ออกอยู่ครับบอก คุณตาบอกว่าออก แต่ตอนสามทุ่มนี่ไหลเชิมเลยนะ
เออไหล
ไหลเป็นน้ำมันเลยนะครับ เอฟ ซี ไหลแบบออกแรงเลยนะครับนี่ ตอนเราดูตอนเรามาตอนสามทุ่ม
เอา
เกือบเกือบสี่ทุ่มนะครับเมื่อวาน ตอนกลางคืนนะครับ หลังจากเราเดิน เหมือนเขาเกรงใช่ไหม
อืมเขาเกรง
เหมือนเขาเกรงนะครับ
เขาเกรงเดินมาน่ะ
ครับ
โน่ วันนี้น้ำไม่ไหลเลย
น้ำไม่ไหล
น้ำมันไหลนี่
ก็ ก็เราถือว่าเราไม่ประมาทนะครับ เอฟ ซี ก็เราต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ก็มีบางครั้งบางคราวเราก็ต้องมีขู่ไว้ก่อน ขู่ให้เขากลัวนะครับ ก็เราก็ไม่ไม่รู้ว่า เขาเขาคิดดีหรือเขาคิดร้ายกับเราเนาะตา
ครับ
เราก็ต้องขู่ไว้ก่อนนะครับ ขู่เพื่อให้เขากลัวนะครับ
ถ้าเขาคิดดีกับเรานะมันดีแต่เขาถ้าเขาคิดร้ายกับเรานี่เรานี่อยู่ไม่ได้เลย
ขู่ขู่ให้เขาชิน
กูให้เขาชิน
ขู่ให้เขารู้ว่าเราขู่ ถ้าไม่ขู่ก็ไม่ได้ครับต้องขู่ครับเพราะว่าอาการ อาการแบบ พอกระเทินครับจะออกบ้างไม่ออกบ้างนี่มันค่อนข้างที่จะ
อันตราย
อันตรายครับ เหมือนช้างอั้นแหละครับ เหมือนช้างตกมันไม่ค่อยออกนะครับ
อืม
ข่าวก็เคยมีเหมือนกันครับ ช้างอั้นตกมันไม่ออกแล้ว อาละวาดประมาณนี้แหละครับก็
ดีแล้วที่เราขี่ขึ้นมามันไม่เป็นไร
ครับผมแต่ก็
แต่ผมก็ไม่ประมาทนะ
ไม่ใช่หรอกก็เขาก็เขาเรียกว่า เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขาตกมันหรือเปล่า
ตอนนั้นถึงว่าอยู่
อืม พวกเขายัง
แต่
แต่สายตาเมื่อวานก็ระแวงเหมือนกันนะขี่ขึ้นมา
ระแวงเลย
ขี่ขึ้นมาเมื่อวานนี้ระแวงนะครับ เอฟ ซี ระแวงมากเลยนะครับ
ระแวงสายตาไม่เหมือนไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ สายตาเขาก็ไม่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ สายตาระแวง
คุณตาน่ะกลัวไหมถามคุณตาน่ะกลัวไหมคุณตากลัว
กลัวบ่ตา
กลัวแต่ตาใจสู้อยู่แล้ว ถ้ามีเพื่อนเยอะๆเนี่ยคุณตาไม่ยอมง่ายๆ
อืม
คุณตากลัวแต่คนเดียวแค่นั้นแหละ
ใครจะไม่กลัวขี่ช้างตกมันเนาะ
ครับ
หน้าตา ช้างตกมันได้หนิ
ถ้าหลายคนนี่คุณตา เอาใจสู้เลย เพราะยังไงก็เคย เคยพาปูลุนไปเอาไอ้โพมาจาก
สมัยแต่ก่อนนะ
ที่ลุ่มน้ำมูลเนี่ยสมัยแต่ก่อน
อ๋อ
แกยังด่าพบแกยังด่าตาเลย
ครับ
ถ้ามึงกลัวขนาดนี้แล้วมึงจะทำยังไง
ครับ
เมื่อมันถึงเวลาเองแล้วเองก็ต้องทำมันสิ
อืม
ใจมันต้องสู้
ครับ
มีเพื่อนฝูงทั้งเยอะ ไม่ต้องกลัวหรอกก็พูดงั้นนะ
ครับ
แต่คุณตาคิดได้เออ เมื่อพี่เขาพูดอย่างนั้นแล้วเราจะไปเราอ่อนแอมากเกินไปมันก็ไม่ได้
อืม
ก็แบบเราบอกตาเมื่อวานนี่แหละ กลางค่ำกลางคืนมึงจะไปเข้ามัน ตัวไหนก็เหมือนกันถ้าให้ยากก็ให้ไปเลย
ครับ
ให้ทีเดียวจบไปเลยจะบอกอย่างนั้นตอนกลางคืนนะ แต่นี้ก็โดนโดนหลานว่าทีหนึ่งเลยนะนี่ เรื่องเอาหญ้าให้ ให้นี่หลานเตือนมาทีหนึ่งเลยนะ
ขนมครึ่งโห
อืม
ไอ้ห้องแก
นะ
ไอ้ห้องแก
ลองแกหน้าประกอบ
ที่ดี
นี่บัทันบึกแกแข่งตัวตอนนี้เฮ้ย เฮ้ยมาพันตัว
จั่วหนึ่งโห ถ่ายจั่วจั่วแล้วหนึ่งโหนิ่งอยู่
อันนี้ว่าเฮ้ย
พูดถึงขี่ตอนแรกเนี่ยเสียวๆเหมือนกันเนาะตา
เดี๋ยวพอขี่ออกมาวิทย์พอขี่ออกมาพ้นบ้าน มาเล็กมานิดเดียวก็สบายใจแล้ว
อืม ผมก็เคยเหมือนกันขี่ช้างตกมันนี่
ตอนนี้ตอน
สักใบแล้วใช่
ปูสักใบเนาะ ที่คุณตาบอกเออมันออกแล้วนั่น
ครับ
แล้วก็วันหลังอีกเด้
ใช่ผมขี่ออกสองครั้งเลย
อืมสองครั้งเลย
ผมก็เสียวๆเหมือนกัน พูดถึงเสียวผมไม่เสียวแล้วผมเสียวเขาวิ่งปิ้งไปหาช้างตัวอื่นผมไม่เสียวอะไรหรอกผม
เออนี่ตาก็กลัวเหมือนกันตากลัวเขาวิ่งใส่คน
ใช่ครับ
แต่เรื่องไอ้นี่ข้างบนนี่ตาไม่กลัวสักเท่าไหร่หรอก
ใช่ผมไม่กลัวหรอกผมกลัวเขาวิ่งไปหา
ถ้าเขาวิ่งหาชนตัวนู้นตัวนี้เราเอาเขาไม่อยู่
ใช่ครับ
อันนี้คุณตายอมรับ แต่ถ้าจะวิ่งในป่านี่ ทำไมกับ
อีกอย่างหนึ่ง
กลัวเหมือนกันแหละแต่มันมีที่ปลอดภัยกว่าวิ่งชนตัวนู้นตัวนี้ เออเพื่อหลอกแล้ว ป้า เออ แต่ว่าต้องวิ่งเขาไปหน้ามือก็ต้อง คุณวิ่ง บอกเคยเห็นบอกให้เขาถอยผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
แค่ครู แค่ครูแค่ครู
ไม่ได้กูแล้วบอกให้เขายกขาเฉยๆใครจะกล้ามือไปสะกิดเหรอ
ครับผม ก็ ก็วันนี้มา มาอยู่เป็นเพื่อนคุณตะกิดนะครับนี่
ครับโอ้ผมขอบพระคุณมากๆเลย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมาอัปเดตอาการของพี่หนุ่มด้วยนะครับว่าออกจริงหรือออกเล่นๆ
ออกจริงมันเลยเหลื่อมเลยนี่
น่าจะออกจริงอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เป็นห่วง คุณตะกิดตอนนี้ก็เราก็เขาเรียกว่า
ไปครบแล้วนี่
ต้อง save ทุกอย่าง
โอ้ทุกอย่างเลย
ดีมากเลยนะครับนี่ save มากเลยนะครับ
ทุกระเบียบนิ้วเลย
ครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบ
เออฝากช่องวันชัยด้วยนะครับผม
ครับผมฝากช่อง
พลายวันชัยครับ
พลายวันชัยด้วยนะครับเป็นลูกสาวของคุณตะกิดเองครับผม
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับผม
สวัสดี